สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้พศกาสิพาพี่พาน้องไปพบกับปู่ฤาษีอินดำครับแนวทางฮานอยครับ กับรัฐบาลลาวเมื่อนี้ครับพี่น้องครับ ส่วนแนวทางรัฐบาลลาวแนวทางฮานอยของปู่ฤาษีอินดำก็เดินดีมาตลอดครับพี่น้องครับ ส่วนมื้อนี้ปู่เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดเพิ่นสิเน้นหนักตัวใดพี่น้องก็เข้ามาฟังมาเบิ่งนำกันครับ ที่สำคัญเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ จากทางช่องนะครับ เอาพี่น้องพร้อมแล้วก็เตรียมสมุดปากกาด้วยครับเตรียมสมุดปากกาเข้ามาฟังมาเบิ่งนำกันว่า ปู่เพิ่นสิเน้นหนักตัวใดเนาะครับ สำหรับผู้ทุนหน่อยครับสำหรับผู้ทุนหน่อยก็ เฮาเอาเฉพาะ ตัวที่เพิ่นวงกลมให้ก็ได้เด้อครับ บ่ว่าสิเป็นลาวหรือฮานอยครับ สำหรับฮานอยพี่น้องก็อย่าลืมว่า ลงทุนสามน้อยนะครับสามน้อยรวดครับ ห้าบาทสิบบาท พอได้ครับปะทู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ลองเบิ่งครับ เสี่ยงโชครายวันเนาะครับ เอาเข้ามาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับตามพศมาครับ
สักงามเลยงามเลยงาม
อืม
ไปกันนะ
ว่ามันสิจะซักหนูอยากซักจิ้งจอก จิ้งจอกเก้าหาง
อืม
นะ
อืมเก้าห้า
ผู้เห็นนั่น ดอกบัวเกี่ยวผู้ก็เลยวาดเล่น
อืมงาม
อืมนะคุณเนาะ
สวยดี
ยันโบราณ
งาม
ฮานอยวันนี้
เนี่ย
อืม เอาโซ่ เขียนพร้อมฮานอยวันนี้
หวยลาวกับฮานอย หวยลาวมาแรง
อืมว้าวข้างต้น
เจ็ด หวยลาวนี่เจ็ดสี่สองหกสามห้าสามเจ็ดห้าแปดสาม แรงนี่ หวยลาวเด้อ
ค่ะ
หวยฮานอย ก็มีเจ็ดห้าสาม หกสองหกสามเจ็ดสี่สองสี่ห้าสามแล้วก็แปดห้า ผู้รับประกันได้หวยฮานอยกับหวยลาวมาแรงนี่โป่งแท้
อืม อืม
อืมค่ะปู
ดีบ่ดีเขาทั้งสามตัวไปเลยเจ็ดสี่สองมาแรงนี่
แคปหน้าจอไว้เด้อ
แคปหน้าจอไว้ด้วยลูกหลานเด้อก่อนค่ำป่วย
อืมฮานอยและลาวมื้อนี้
พอได้ซื้อปลากระป๋องปลาทูอยู่เด้อมาแลงพอได้ป่นอยู่
อืม
ค่ะ
ยามลูกหลานขอมันขอบ่ได้มันน่าอยู่ตัว
เมื่อวานกับเขาไม่ได้สิบบาท
เนาะ อืมค่ะไม่ได้
มื้อแลงนี่หวยลาวนี่ปู่ฟันธงให้โลด เจ็ดสี่สองนี่ดีบ่ดีมาถึงสามตัวนั่นล่ะแต่ว่าเลขสองตัวปู่รับประกันในคู่นี้
อืม หวยลาว
เลขล่างเด้อ นี่เลข ว่าล่างนี่ออกแน่นอนละลาวนี่ห้าเจ็ดกับ หกสามนี่
ค่ะปู่
บนนี่เจ็ดที่สองกันส่วนห้าสามกับแปดสามตัวกันมันดอก
ค่ะปู่
ตัวกันให้ลูกให้หลานเด้อแคปแคปหน้าจอไว้ลูกหลาเนี่ยปู่ก็บอกบ่ค่อยเก่งปานใดดอกแต่ว่า แต่ให้ลูกให้หลานแล้วให้ถือแล้วก็ดีใจดอก
จ้าปู่
เออขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้ ออกเป็นสื่อกลางให้ลูกหลานทั่วประเทศไทยทั่วโลก ให้ลูกหลานได้เป็นทางเลือกเป็นแนวทางอีกชนิดหนึ่งเป็นแนวทางอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อให้ลูกให้หลานย้ำ วันนี้ปู่ฤาษีให้เป็นแต่เพียงแนวทางให้ลูกให้หลานได้เป็นทางเลือกผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อลูกหลานเด้อคันผู้ใดมักก็จังค่อยหยุดเบิ่ง เบิ่งแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามลูกหลานเด้อกับช่องแม่ไร่พารวยอยู่นำกันนี่ล่ะ มีแต่ผู้รวยๆจักเสียเงินไปไสเดี๋ยวนี้
ค่ะ
<laughs> เออ
ค่ะ
เอา มื้อนี้ก็รู้สึกว่าอากาศเย็นมาได้สามมื้อนี่ล่ะ
จ้าปู่
อากาศมันเย็นมาได้สามวันรักษาสุขภาพดูแลเจ้าของเด้อลูกหลานเด้อ ให้ดูแลเจ้าของจังไดก็ได้ อาบน้ำอาบน้ำยามค่ำยามคืนห่มผ้าอุ่นๆลูกหลานคันผู้ใดเป็นไข้เป็นหนาวมามันยาก
ค่ะ
ลำบากก็ยากซุมื้อเนี่ยคันไข้ปั๊บเขาตีอย่างเดียวคือโควิดเลยเด้
ค่ะ
เออเขาไปใกล้หมู่บ่ได้ยากลำบากอีกละ
ค่ะ
เออเข็ม เขาฉีดยาก็ป้องกันอยู่ดอกสามเข็มสี่เข็มอยู่ดอกก็เซาเร็วอยู่ดอกแต่ว่าคันเป็นแล้วเขาตีเป็นโควิดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นอย่าไข้
ค่ะ
อย่าหนาวอย่าป่วยให้อยู่ซื่อๆคือปู่นี่
ค่ะ
<laughs> เอาให้ลูกให้หลานก็รับมื้อนี้ก็ให้ลูกให้หลานเด้ออยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้ลูกให้หลานปีใหม่นี้ปู่ขออวยพรให้ลูกให้หลานจงมั่งคั่งสมบูรณ์พูนผลจงร่ำร่ำรวยๆอายุมั่นขวัญยืนเด้อลูกหลานแก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลมาเทมาจะได้ขาด เอออย่าสิได้ขาดอย่าให้เขินขอให้เหลืออยู่เหลือกินเหลือใส่ลูกหลานเด้อสำหรับมื้อนี้ปู่ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้งเมิ
เดี๋ยว
ดสุขุสุคนเด้อลูกหลานเด้อให้รวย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 
ให้โชว์ฮานอยเบิ่งดู
เอา
ค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
ฮานอยฮานอยร่วมมัดแม่นบ่ฮานอยสามฮานอย
ให้เรามัดรวมมันละ
โอ้
ฮานอยมัดรวม
เออ
หาน้อยมาลง
ฮานอยทั้งสามแม่นบ่
อืม แมน
พิเศษ ธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี เนาะ
แมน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 
บอกเอฟ ซี ให้เพิ่นเล่นทั้งสามเลยบางผู้บางคนเพิ่นสิเข้าใจว่า
เอาเอาบอกสู่เพิ่นฟังในปู่ก็บอกบ่ใครจริงบัดนี้
อืม
ให้ไอ้แอดนะเว้าเอา
เอาเอาไม่ไล่เอา
เอามา
เอาเอาเอา
มันไม่จดใส่ตัวของเรา
เออ
เอาอันนี้เรียกไงเนี่ย
เอออันนี้วันนี้ฮานอยมื้อนี้ ฮานอยวันนี้ ของปู่ฤาษีอินดำเจ็ดอันนี้ลาวเลยค่ะลาวมาแรงลาวพัฒนาเจ็ดสี่สองหกสามเจ็ดห้าแปดสามสำหรับลาวมือนี้ส่วนฮานอยทั้งสามฮานอยค่ะสามฮานอยวันนี้เจ็ดห้าสามหกสองหกสามเจ็ดสี่สองสี่ห้าสามแล้วก็แปดห้าค่ะสำหรับฮานอยมือนี้แล้วค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้สำหรับแฟน เอฟ ซี ลาวพัฒนาและฮานอยมือนี้ค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้ค่ะช่องแม่ไรพารวย ฝากช่องไม่แน่ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ไรน้ำแน่ยังไงก็ให้แฟน เอฟ ซี อ่ามื้อนี้ให้มีโชคมีลาภให้ได้หมานเงินหมานทองให้ได้มีเงินเฮ็ดบุญเฮ็ดทานปีใหม่อ่าอืมยังไงก็อ่าพ้อกับแม่ไลใหม่ในคลิปหน้านะคะเนาะสาธุสาธุขอให้แฟน เอฟ ซี ทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งช่องแม่ไลพารวยแล้วขอให้ร่ำรวยๆมีเงินมีทองมีโชคมีลาภเด้อสาธุสาธุ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือแนวทางฮานอยของปู่ฤาษีอินดำครับ มีทั้งลาวและฮานอยเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ แนวทางลาวและฮานอยครับพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับ แต่ว่าฮานอยปู่ฤาษีอินดำกับลาวนี่เดินดีมาตลอดครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งครับห้าบาทสิบบาทครับพอได้ครับปะทู่เด้อครับมื้อนี้ครับท้ายคลิปแล้วก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณที่เขามากดไลค์กดแชร์ครับก็ขอบคุณแม่ไล่ผ้ารวยแล้วก็ขอบคุณปู่ฤาษีอินดำครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ไล่ในเด้อครับสำหรับคลิปนี้คือพ่อแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับแนวทางฮานอยและลาวมื้อนี้ครับให้รวยๆเฮงสุขผู้ทุกคนครับโชคดีครับ สวัสดีครับ